สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุนชุน The Series นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้น MRT ยืนกันไปแบบยาวๆ ขาแข็งด้วยกันเป็นหมู่คณะเลยทีเดียว นี่ คือเราก็เพิ่งจะรู้ว่า MRT เขามีวิ่งข้างบนด้วยอะคือที่ผ่านมาคือคิดว่ามันวิ่งแต่ข้างล่างอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะ ส่วนสถานีปลายทางที่เราจะไปลงก็คือสถานีหลักสอง นี่ อันนี้ก็คือถึงสถานีหลักสองแล้ว เราก็จะเดินลงไป ที่เห็นสะพายกระเป๋ากันอยู่ข้างหน้าเรานี่คือเหล่าเลเยอร์ที่อยู่โปรเดียวกับเรานะคะ ก็คือวันที่คอสไปกันหลายคน และข้าวของก็เยอะกันมากๆเลย บางคนเหมือนย้ายบ้าน เราก็เป็นหนึ่งในนั้น หลังจากที่ลง MRT มาแล้ว เราจะต้องไปขึ้นแท็กซี่ต่อเข้าไปกันนะคะ นี่ อันนี้คือขึ้นแท็กซี่กันมาแล้ว ระยะทางจากสตูกับ MRT ก็คือค่อนข้างไกลนิดนึง ปลายทางไม่ค่อยมีอะไรแนะนำซื้อน้ำซื้ออาหารติดกันไปด้วย
นี่เราอยู่ข้างหน้าสตู Next Fresh นี่ทางเข้า ส่วนตัวสตูก็ นี่คือรูปร่างของสตู Next Press ของเรา มันค่อนข้างจะ <laughs> อยู่โดดๆให้เราเห็นชัดเจน แต่ก็เดินทางเข้ามายากนิดนึง แต่ว่าตัวสตูโอเคนะ เห็นรูปร่างแบบนี้ก็จริงๆเป็นรูปร่างที่น่ารักอะ่ะ แล้วก็ข้างในเย็นมากด้วย นี่เป็นทางเข้าเล็กๆของเรา นี่แล้วก็ทุกคนกำลังใส่เสื้อผ้า
นี่คือด้านในของตัว Studio นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆ feel คล้ายๆกับคาเฟ่ร้านกาแฟเลย แล้วก็มีห้องแต่งตัว คือเราชอบห้องแต่งตัวเขามากๆ เพราะว่ามันกว้าง แล้วก็มีเยอะ นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็จะมีที่นั่งแต่งหน้าให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น2กัน ก็คือเราแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็เลยแบบเดินล่อนไปทั่วเลย ที่สตูนี้ก็คือเราจะเช่าเป็นห้องๆกัน นี่ก็คือห้องที่เราเช่ากันไว้ นี่ ซึ่งเราว่ามันดีมากเลยนะ แบบว่าจะใช้ห้องไหนก็จ่ายเป็นห้องๆไป นี่ เราเช่าห้องไว้2ห้อง แล้วก็มีเป็น Studio ที่เป็นดาดฟ้าข้างบนด้วย อันนี้เป็นดาดฟ้าข้างบน แต่เดี๋ยวเราค่อยไป
ก็วันนี้มาคอร์สในเรื่องไซคิ เดี๋ยวจะแปะเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย ก็วันนี้มาในลุคนักเรียนสาวญี่ปุ่นในอนิเมะก็อยู่ที่ Studio นี้เราถ่าย แนวนักเรียนเลยก็จะเป็น ห้องนักเรียน มีกระดาน โบของเราเช่าเป็นห้องนักเรียนกับดาดฟ้า สองอย่าง ก็บรรยากาศก็ดีนะ แต่ว่าพอพูดถึงการเดินทางแล้วเดินทางมายากนิดนึงไกลค่อนข้างไกล แล้วก็ยาก <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังหัวเราะกันอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเราขึ้นมาอยู่ข้างบนเพราะว่าเราจะถ่ายช่องก่อน แต่เดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆเนาะเก็บเอาไว้ดูเองด้วย แล้วก็ไว้เผื่อใครที่สนใจก็จะได้มา เนาะ เดี๋ยวไปดูคนอื่นกันดีกว่า
อ๋อมันเหมือนลบ
หนุ่มๆคะ
ที่ไซโกะแต่งไง
ไซโกะ
ไซโกะไมโทริอะ เขียนเป็น
แต่งค่ะ
เขียนเป็นฮิรางานะได้ไหมนะ
เฮ้ยเขาให้บัตรเรามาด้วย เขาให้บัตรเรามา แต่งค่ะ มีบูการ มีบูการด้วย
เอาชื่อคันจิไหมอะ คันจิอะเขียนไม่ไหวนะใครเขียนได้เขียน
มาเขียนได้
ถ้ามีแบบก็เขียนได้
เอาแบบมา
เรานานจะนายเขียนคันจิไปแล้ว
เขียน อันนี้
ลบเลย ไหนคันจิตัวไหนโหแม่ง โอ้สีค่ะ อ้าวนี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ได้หมดได้หมด
คือถ้าเซนเซมาเห็น
คือเซมเห็นตีมือแล้ว
ขั้นตอน การเขียนของเรานั้นแบบตีมือแล้ว
ตีมือแล้ว โดนบ่อยมาก
ลำดับแบบเฮ้ยลำดับก็ได้อยู่ แต่แบบนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว C H I Y O
ที่เห็นในคลิปนี้ก็คือนายแบบสุดหล่อของเรานะคะ แกดูสิเขาหล่อมาก อันนี้คุณกิฟต์ คุณกิฟต์กำลังพยายามสูง นี่แกเขาหล่อมากแก ฉันอยากบอกให้เขารู้ว่าฉันรักเขา <laughs> ส่วนท่านนี้ก็คือหัวโปรนะคะ หัวโปรที่น่ารักปุกปิกของเรา คุณกิฟต์ ปกติเราจะไปคอสคู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่นี้มาเป็นทีมเป็นกลุ่มๆ แล้วว่ามันก็สนุกนะ ชอบมากเลย นี่ แกเขาน่ารักเขาปุกปิก ฉันจะแกล้งเขา ส่วนทางด้านอีกห้องก็คือจุดศูนย์รวมของคนในโปรทั้งหมด ทุกคนก็คืองานดีมาก แล้วก็เล่นกันสนุกสนานมากๆ ทุกคนคือน่ารัก แกดูสิ แล้วเราก็ชอบมากๆเลยที่เขาให้เราเขียนกระดานเล่นได้ด้วย นี่ก็คือกวาดกันไปเยอะมากๆ นี่อันนี้เขียนชื่อของตัวละครทั้งหมดที่มาในวันนี้ นี่น่ารัก เราชอบ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของดาดฟ้า ขึ้นมา กันก็เป็นช่วงเวลาเย็นนิดนึง แสงแดดก็ยังเผาไหม้เราอยู่นะคะ มีลมพัดด้วยช่วยได้เยอะเลย นี่บรรยากาศดีนะ แบบว่าเย็นๆหน่อย คือตอนแรกขึ้นมาเย็นๆก็คิดว่ามันจะไม่มีแดด แต่ก็คือมีแดดอยู่ แต่ก็ช่วยให้แบบภาพสว่าง แต่ก็ไปกันเถอะ มันร้อน นี่ อันนี้ก็คือทุกคนละลายกันติดพื้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะมันร้อนมาก <laughs> ทุกคนคือน่ารัก นี่ นั่งกันเต็มเลย ร้อนแหละดูออก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย